สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการนะคะ ไฟล์ที่เราโหลดมาไฟล์เดิมนะคะ มันจะเป็น PDF ใช่ไหมคะ เราจะมาแปลงไฟล์ PDF นะคะ ของงบทดลองนะคะ ให้เป็นไฟล์ Excel นะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์ออกมาแล้วนะคะ เราก็ทำการบันทึกไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ไปที่ Google นะคะ ไปเสิร์ชหานะคะคำว่าแปลงนะคะ PDF เป็น Excel นะคะ เมื่อได้แล้วเราก็ดาวน์โหลดออกมานะคะ ดาวน์โหลดออกมา เมื่อดาวน์โหลดออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คลิกเข้าไป เราก็จะเลือกไฟล์นะคะ ที่เราดาวน์โหลดไว้อะค่ะ ที่เราดาวน์โหลดออกมาจาก RAS นะคะ คลิกเลือกนะคะ แล้วก็เปิดไฟล์นะคะ หลังจากนั้นก็แปลงเป็น Excel นะคะ แปลงเป็น Excel แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะแปลงเป็นไฟล์ Excel ให้เรานะคะ แต่ว่าการแปลงมันจะเป็นแยกๆ แล้วก็สามารถคัดลอกมาต่อกันได้นะคะ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์สำหรับการใช้งาน